ไปต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะที่ออกมายืนยันนะคะว่าระเบียบคุมขังนอกเรือนจำช่วยผู้ต้องขังชั้นดีใกล้พ้นโทษผู้ป่วยและผู้สูงอายุนะคะคาดว่าล็อตแรกเนี่ยทันใช้ปี 67 นี้แต่ไม่ตอบเรื่องของการที่ปรับเปลี่ยนเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับยิ่งลักษณ์หรือไม่ค่ะ ที่กระทรวงยุติธรรมค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยถึงความคืบหน้าระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 กรณีมีการตั้งคำถามว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีใกล้เดินทางกลับประเทศไทยพันตำรวจเอกทวีก็เลยบอกว่าระเบียบดังกล่าวเนี่ยอยู่ในกฎหมายราชทัณฑ์ค่ะทราบว่ายังไม่มีการนำมาใช้เพราะต้องออกหลักเกณฑ์การปฏิบัติตามระเบียบกำหนดคุณสมบัติแล้วก็ต้องเปิดกว้างให้ประชาชนรับรู้ทำประชาพิจารณ์ก่อนประกาศราชกิจจานุเบกษาตามหลักกฎหมายหากโทษรุนแรงก็ต้องอยู่ในเรือนจำเมื่อใกล้ครบกำหนดหรือว่าโทษน้อยลงหรือว่าเป็นนักโทษชั้นดีได้ฝึกอาชีพก็จะต้องเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยค่ะเพราะเรือนจำเนี่ยมีไว้ออกไม่ใช่เข้าอย่างเดียวสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนเช่นผู้ป่วยมะเร็งหญิงตั้งครรภ์หรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่ก่อเหตุร้ายซ้ำเนี่ยนะคะซึ่งเรือนจำก็ต้องพิจารณาออกกฎเกณฑ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามคาดว่าน่าจะทันใช้สิ้นปี 67 ก็จะได้เห็นผู้ต้องขังล็อตแรกทดลองใช้ระเบียบฉบับนี้แต่ต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนค่ะ